เนื่องกัน นี่เป็นช่วงปลายปีที่ดวงการเงินการงานของราศีมังกรเข้มแข็งมาก ท่านที่รองานอยู่อยากเปลี่ยนงาน ท่านจะได้งานที่ท่านพอใจมาก ชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจ การเงินกับทรัพย์สินก็โดดเด่นมากที่สุด ท่านจะมียอดขายทะลุเป้า พร้อมกับมีข่าวดีอย่างหนึ่งที่ท่านรอคอยคำตอบอยู่นาน ก็จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้ ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้หากท่านคิดจะลงทุน คิดจะทำการใหญ่ ก็ล้วนมีความสำเร็จ เพราะดาวคู่มิตรมหามิตรส่งเสริมโชคทางการเงินของราศีมังกรอยู่แล้ว การเงินของท่านจะเพิ่มพูนมากขึ้นแบบผิดหูผิดตาจนท่านแปลกใจ เพราะปรากฏการณ์นี้มีดาวพฤหัสส่งเสริมโชคลาภเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ด้วย นี่เป็นดาวบุญดวงใหญ่ที่สุดที่มาส่งเสริมให้ราศีมังกร ให้ได้ตั้งหลักได้สร้างตัว ได้มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากยิ่งขึ้น เป็นโอกาสที่ท่านจะมีบ้าน มีรถ มีที่ดินทรัพย์สินขนาดใหญ่ และจะยกระดับยกฐานะของชาวราศีมังกร